ครับก็ก็เปิดดำเนินการตามปกตินะครับแล้วนะครับก็ยังยังที่จะจะให้เปิดมีการค้าขายนะครับกันได้ได้ได้ตามปกตินะครับ กรรมการ ของของกลอนะครับไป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 นะครับถ้าเราได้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 ข้อสรุปในวันนี้แล้วนะครับเพื่อที่จะให้ทางศูนย์สั่งการชายแดนนะครับ ซึ่งขออนุญาตเปิดประชุมหารือนะครับ กันในวันนี้นะครับ
ด่านด่าน บ้านล่างเนี่ยจริงๆเราก็เปิดมา ตั้งแต่ปีแต่ก่อนหน้านั้นมันก็มี การ น่าจะขอความร่วมมือเดินไปมาหาสู่ซื้อของกันได้อยู่ นะครับ แต่จริงๆเนี่ยคือฝั่งกัมพูชามันเขาจะเป็นอย่างนี้ พอเราหยุด ไม่ให้เข้าออกเขาจะย้ายถิ่นฐานการการค้าขายทันทีเร็วมาเร็ว นะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็อยากจะ ถามส่วน
ความสัมพันธ์ไมตรีอันดี ระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศในระดับท้องถิ่นตลอดจนเป็นการส่งเสริมความเห็นชอบของคณะกรรมการ ชายแดนร่วมไทยกัมพูชาระดับท้องถิ่นของทั้งสองฝ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบหก บ้านสวนส้มหมู่ห้าตำบลสุตอนอำเภอสอยดาวและบ้านบึงชนังล่างหมู่ที่ห้าญาติและลงสมุดคุมไว้ เดินทางกลับไว้เป็นหลักฐาน สองจุดสาม กรณีผู้เดินทางเข้ามานั้นทำบัตรอนุญาตพิเศษ ติดไว้ติดหรือแขวนไว้ที่หน้าอกเสื้อตลอดเวลาที่ทำงาน เพื่อ
จังหวัดพระตะบองที่มีประชากร ล้านกว่าคน หลังจากนั้นไม่นานเนี่ย ประมาณสักสองเดือนว่าสุธีก็นำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อผมก็ไป present ให้ฟังว่า มันสมควรจะเปิดละเพราะระยะทางมันทั้ง ปีกับอีกหกเดือนแปดเดือน
เราใช้แก้ปัญหาโดยวิธี ดำเนินการโดยให้เจ้าหน้าที่ที่ประจำที่ด่านบ้านแหลมนะครับเป็นผู้ดำเนินการที่ทางที่ทางอำเภอก่อน
ก็ลักษณะของใช่ไหม
ใช่ครับสมัยก่อนถ้าถ้าเกิดว่า
แต่ว่าได้เขาเขาเขามาขออนุญาตนะเขาจะบอกว่าขออนุญาตไปปล่อย
ถาวรกับจุดผ่อนปรนในบางครั้งสมัยก่อนเขาเรียกว่าห้าห้าห้าทวีนะครับเป็นการขออนุมัติทาง
ครับผม ของของของสภครับ มีความเห็น ทางทางทาง
ในพื้นที่ครับ
เป็นรายวัน ถ้าเราเปิดจุดผ่อนปลนช่องนี้ได้เนี่ยมาเช้าเย็นกลับเนี่ยก็จะทำให้เขาได้ลดค่าใช้จ่าย ครับ